Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you get
เมียวเมียวเมียวขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็มาพบกับรายการ Demon X Plus Cast Game กับผม ZoomPower เมียวก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร <laughs> อาจจะเป็นเกมที่รุนแรงนิดนึงนะฮะแต่ก็เป็นเกมที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะชอบเล่นในเวลาว่างๆนะครับ ก็ คนใดหรือผู้ใดที่เกลียดแบบว่าหัวหน้าตัวเองหรือเป็นบอสอะไรที่ว่าก็นี่เลย นะตีต่างมาเล่นเกมนี้ได้เลย DontWhackYourBoss นะครับแล้วก็เราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะเมียวโอเคครับกับผมซุม แมวผี ZoomPower แมวผีจะเข้าไปเล่นเดี๋ยวนี้นะเนี่ย เฮ้ยเสียงมันน่ากลัว ตึง ตึง หึอะไร
No, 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 no.
หึโนอะไรหัวหน้า
Wrong, wrong, wrong.
เรียกผมทำไมอ่ะ นี่ผมมา ทำงานสายเลย
It's come to my attention that you're not measuring up.
โอ้โหมาทำงานก็ไวแล้วนะ
You'll need to stay late.
จะโทษผมได้ไงอ่ะแล้วคนอื่นนะทำไมไม่ไปว่าเขามั่ง
Again. With no overtime.
โอ้
Your project has to be completely redone.
ปนยังปนยัง บน
You can't seem to do anything right.
บน เยอะละเยอะละเยอะละ ไม่ ไหวแล้วนะ
Oh, I'm gonna have to write you up again, too.
จะเอาอ่ะ
Just not measuring up.
ไม่ไหวแล้วนะ
That's three more demerits this week.
จะบ่นอีกนานไหมจะอือหือมันไส้อือมันต้องมาบ่นอะไรข้างหนาไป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 บ่นที่อื่นไป นี่นี่บ่นแล้วใช่ไหมนี่บ่นแล้วใช่ไหม นี่เสียอารมณ์จริงเลยเล่นเกมต่อ <laughs> เฮ้ยสนุกสนุกเฮ้ยมีใครมองเห็นปะ เกมนี้สนุกที่ผายเลยเฮ้ย นะครับ <laughs> และแล้ววันต่อมา วันนี้งานเยอะจังเลย ฮึอะไรอีกอะ
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
อะไร มาถึงก็บ่นอยู่คำเดียวแหละ
It's come to my attention that you're not measuring up.
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วนะครับ
You'll need to stay late.
เมียว อืม
Again.
ฟัง
With no overtime.
เฮ้ย
Your project has to be complete.
เฮ้ย ไม่ไม่ไหวแล้ว มันต้องระบาย ไม่ออกวะ เฮ้ยลืมไป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน คิดเฮ้ยมันนี่เลยไม่ต้องยกให้เหนื่อยนี่ไม่ต้องดึงออกดึงนี่แหละนี่นี่ตายแล้ว นี่กินเข้าไปจ้ะ หม่นจริงเลย มึงทะเลาะเมียอยู่เฮ้ยฟัง เอ็ม พี สาม
No way.
เฮ้ย และแล้ววันต่อมาเมียว เฮ้ย งานเยอะตามเคยเฮ้ย
No, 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 no.
โนโนอีกแล้ว
Wrong, wrong, wrong.
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย มาลองลอง ลอง
It's come to my attention that you're not measuring up.
เศรษฐกิจมึงไม่ดีแล้วมาเกี่ยวอะไรกับกูวะ
You'll need to stay late.
นี่
Again.
บ่นแล้วใช่ ไหมอย่าเพิ่ง
With no overtime.
เฮ้ย
Your project has to be completely redone.
เฮ้ย เพื่อนส่ง เอ้ยนี่อ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยขอบใจกำลังระระบายนี่ไงนี่ไงมึงคิดว่าเวลาฆ่าคนไม่ได้หรือไงนี่ไง นี่ไงเวลาฆ่าได้ไหมนี่ไงบ่นจังนี่ไงนี่ไงอะไรแล้วนะ ฮะมึงมึงอารมณ์เสียแล้วมาระบายกูเหรอฮะ นี่ ขอบใจเพื่อนเยี่ยม เย่ เออและวันต่อมาเมียว วันนี้ทะเลาะกับแฟนอีกแล้วเซ็งอะไรอ่ะ
No, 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 no.
<laughs> มามุกเดิม
Wrong, wrong, wrong.
อะไรอ่ะ
It's come to my attention that you're not measuring up.
อืมบ่นอีกบ่นไม่เลิกใช่ไหม
You'll need to stay late.
ได้ บ่นนะใช่ไหม
Again.
อาเกนะ
With no overtime.
อืม
Your project has to be
ไม่ถึง มันถึงเวลาของมึงแล้วล่ะนี่ไงบ่นยัง อะไรนักหนาฮะ นี่กินถ้วยถ้วยอร่อยเอากินไปโปรตีนเยอะดีนี่ไง เล่นเกมต่ออือหือมันมันเฮ้ยมีใครเห็นไหมมันมันมัน และแล้ววันต่อมา เมียวเฮ้ย หืม เอาไงครับหัวหน้า
No, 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 no.
no อีกแล้ว no
Wrong, wrong, wrong.
เฮ้ยชัก ไม่ไหวแล้วนะ
It's come to my attention that you're not measuring up.
อืม
You'll need to stay late.
เข้าใจครับผมเข้าใจอาจารย์เอ้ยผมเข้าใจหัวหน้า
Again. With no overtime.
ผมเข้าใจ
Your project has to be completely redone.
ครับครับเมื่อ แต่แต่ ทำไมอ่ะ
You can't seem to do anything right.
เอ้ย ไม่ดิหัวหน้าผมไม่ไม่ทำอย่างนั้นดิ
Oh, I'm, I'm gonna have to write you up again, too.
เฮ้ยหัวหน้าไม่พูดอย่างไง เฮ้ย
You're
มันอะไรอะไรหนา นี่ไงนี่ไงนี่อะไรอะไรมึงอะไร แม็กเฮ้ยลูกตาจะหลุดแม็กให้นิดนึงนี่ไงเดี๋ยวลูกตาหลุด เอ้ย เย้สนุก แล้วก็ วันต่อมาเมียว เฮ้ยอะไรอีกอะ
No, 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 no.
มาโนโนโนใส่แล้ว
Wrong, wrong, wrong.
เฮ้ย มึงอะไรนะอะไรนะหนาแล้วมึงคีย์บอร์ดมึงเคยเห็นไหม นี่เอาไปกินปุ่มเยอะดีนี่ไง มึงบ่นจริงๆเลย หักเลยมึงเล่นแค่หักเลยอารมณ์เสียหักเอาไปด้วยเลยซื้อกูใหม่ นี่ไง เข้าใจไหม คนหิวข้าวเนี่ยวันๆกินแต่ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย ไม่มีคีย์บอร์ดกดฟังเพลงแทน เฮ้ยอารมณ์เสียจริงเลย
No when. No want.
ให้ตายสิแล้วแล้วก็วันต่อมาเมียว เฮ้ยอะไรหัวหน้าว่า ไงครับ
No, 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 no.
no เหรอ no อ่ะ
Wrong, wrong, wrong.
อืมเมื่อวานยังไม่เคลียร์นะ เออนี่ไงมึงบ่นจริงๆเลยนอนไปเลย กลัวเดี๋ยวหัวหัวหน้าคอแห้งมานี่มานี่ หัวหน้ากินซะ น้ำเกลือแร่มีวิตามินซีและ โตบาซิลัสมีโปรตีน และบาร์บีคิวไอคิวและ อี จี คิว กินเข้าไปอร่อย อิ่มอะ <laughs> หัวหน้า เอ้ยโอ้โหโทษทีแรงไปหน่อย และแล้วก็วันต่อมาเมียว อืมอะไร
No, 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 no.
no อ่ะ no no อีกแล้วใช่ไหม
Wrong, wrong, wrong.
อืมเข้าใจครับ
It's come to my attention that you're not measuring up.
อืม
You'll need to stay late.
<sighs> บ่นอีกแล้ว
Again.
ไม่ไม่จบไม่จบไม่จบ
With no overtime. Your project has to be completely redone.
ไม่จบมานี่มานี่หัวหน้าผมมีอะไรให้ดู มีอะไรให้ดูนะมานี่มานี่ มึงอะไรทั้งหนาครับนี่ไงมึงอะไรมึง หลีกไป หลีกลงไปสิ มึงอะไรเฮ้ย เล่นสโต๊ะกูเละหมดแล้ว คอมมานี่มานี่ ทำแล้วหนีอะทำแล้วหนี มานี่เลยมานี่เลย ไปไหนแล้วนี่ มาดูนี่หัวหน้าผมมีอะไรดูมันจะหนีไปไหนแล้วจะไปไหนมันแน่ โอ้โห ของเขาเละหมดแล้วหัวหน้า บ่นนะใช่ไหมมานี่ครับหัวหน้ามานี่เลยไอ้หัวหน้านี่ไงนี่ไงนี่ไงดูกำแพงเนี่ย กำแพงผมเป็นรูเลยเห็นไหม นี่ ลมเสียจริงเลย เหนื่อย แล้วแล้วก็ วันต่อมาเมียว เหนื่อย เฮ้ยอะไรอีกอะ
No, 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 no.
no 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 ตามสวัสดิ์
Wrong, wrong, wrong.
เฮ้ย no นะใช่ไหมหัวหน้าผม
It's come to my attention that you're
มึงแบบว่าไม่ไม่ไหวแล้วนะมึงอะไรนะฮะวันวันเอาแต่บ่นกูคนเดียวอ่ะคนอื่นไม่ไปบ่นบ้างวางนะใช่ไหม ฮะ วางนะใช่ไหมเฮ้ย คิด ทำอะไรต่อดีอารมณ์เสีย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 เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย เครียดเครียดเครียดนั่งดีกว่า เล่นซะเหนื่อยเลย และแล้วก็วันสุดท้ายของวันนี้เมียววันสุดท้ายแล้วนะเหมียว แล้วเราจะทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหวหัวหน้ามึงบ่นทุกวันเลยกูจำได้แล้ว วันนี้แหละ วันนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมึงไปกับกูเลยอ่ะมึงมาดิ มึงอย่ายุ่งเลย เงียบ น่า เสียงสวรรค์จากด้านล่าง <laughs> และเอาเก้าอี้กูไปด้วยกูเพิ่งลืม เซ็งเลย ต้องไปเอาเก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านปลาเชงมามานั่งแทน กับผม ZoomPower กับรายการ Demon X PLUS CastGame ก็ต้องขอลาไปก่อนเกม
No when.
DontWhackYourBoss
No want.
แล้วก็หัวหน้าผมก็ไปแล้วไปละไม่คงไม่กลับมาแล้วล่ะ
No worry.
<laughs> โดนไปดอกนั้น
No when.
บ๊ายบาย เฮ้ย
No want.